คงไม่มีทางใช่ไหมให้เธอยอมรับใจที่ฉันมีคำว่ารักไม่มีค่าพอต่อเหตุผลใดใดที่เธอต้องการหากว่าเธอยอมรับฟังเสียงหัวใจจากฉันคำว่ารักเพราะเหตุผล เพราะฉันมีต้องการและทุกคำที่เธอได้ฟังต่อจากนี้คือทุกสิ่งที่ตรงมาจากใจฉันเพราะมันคือความจริงใจจากพูดใจจริงๆและไม่มีเหตุผลจึงนั้นคำว่ารักของฉันจึงเธอไม่รับมันไปอย่างน้อยฉันก็ได้สุขใจ ที่เคยได้พบและรักเธอกินใครฉันนั้นก็พร้อมมาต้องตายจากไปก็เธอคือดวงตะวันในใจฉันเพียงดวงเดียวลาจะยยงมันคงตราบวันสดท้าย รู้ว่าเธอยังคงลังเลอยู่ใช่ไหมคงไม่มีคำใดๆใดที่ใจจะเรียกร้องหากว่าเธอเพียงจะเข้าใจก็ไม่ต้องการอะไรแล้วจากวันนี้